อ้าวเช้านี้เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้6:30ถึงยังเนี่ย Good morning เรานอนแพกันนะคะ เรานอนแพนะคะ มีนอนแพแอร์เขาลากมานะคะ จากด้านในมันจะเหมือนที่จอดแพของหลาย
หมดนมขบเคี้ยวนม
ๆ หลาย ๆ เจ้านะคะ หลาย ๆ เจ้าของเช่าที่จอดแพแล้วก็คืนก็ลากเรามา อยู่กลาง ไม่กลางนะคะ จอดแพไว้เป็นมุมหนึ่ง ให้เรามานอนพักให้หรือเล่นทำกิจกรรมอะไรสุดแต่ เช้ามา ก็มีแพมานะคะ มาขายของ เข้าไปดูเลยค่ะ ดูอะไรมีอุปกรณ์ มีไมโลโอวัลตินมี ของขายกับข้าวกับปลานะคะ เหล้าถัง
เอาไข่ลวกไหม
อันนี้อะไรที่รักดำๆนี่อะไรเป็ด ไข่ลวกเหรอ
ไข่
เสื้อผ้าก็มี
จะซื้อไข่เจียวเหรอไข่ข้าวเหรอไข่เขาก็มี
มีเหล้าถังกาแฟโอวัลตินน้ำดื่ม อ๋อมะขามคลุกว่าอะไรดำๆมะขามคลุก มะขาม อ้าวเครื่องส้มตำ
ส้มตำก็มี ส้มตำจะข้าว
มัน
เอาไข่ปลาป๋อง ฮะ ไข่กับปลากระป๋องเหรอ
มาม่ามีที่รัก
ใส่ เอาไข่กี่ใบคุณพา เอาไปเจียวใช่ไหม
เจียวเจียว นะเวิร์กน้ำนู้นนะคะที่แพจอดแล้วก็ลากลงมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสายๆก็จะเล่นแพเปียกกันเล็กน้อยนะคะ
ไข่ลวก